สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง รวมทั้งหมูหมากาไก่ อ่าวันนี้นะครับ อากาศร้อนมากเนอะ ดูนะครับ ดูสิครับ โอ้โห ทำไปได้ <laughs> ร่มกันแดดครับ อย่างดีครับ ไม่เกะกะนะ ตัวนี้ สู้งานทั้งวัน ไม่กลัวแดด สุดๆเลยครับ อ่า ดู ขิงนะครับ ปลูกขิงนะครับ อ่า จะพาชมในไร่นะ ในพื้นที่นี้ก็ประมาณสี่ไร่นะครับ ประมาณสี่ไร่ ปลูกเสร็จแล้วประมาณสัก อ่า ไร่หนึ่งไร่กว่านะ ตอนนี้ เดี๋ยวพาชมนะ ขิงเงินล้านนะครับ ไร่ละสองแสนนะ ปีที่แล้ว หนึ่งไร่สองแสน สองแสนนี่คือเราไม่ต้องขุดนะ เราเหมาให้ ให้ไอ ทาง ผู้ ซื้อเลย คือ เรามีหน้าที่ปลูก แล้วก็ถึงเวลาขายก็เหมาให้เขาเลย หนึ่งไร่สองแสน นี่อยู่เขต จังหวัดน่านนะครับ พาชมนะ อือหือ <laughs> ดูสิ ดูสิ <laughs> อื้อหือสู้งานมากนะครับโอ้โห อากาศไม่ร้อน <laughs> เพราะเขามีของดี มีของดีอากาศเลยไม่ร้อน